ตั้งนะครับอ่ามีตัวตั้งนะครับ มีตั้งแล้วก็มีเครื่องหมายบวกฉะนั้นแถวที่สองจะต้องเป็นตัวตัวอะไร
ตั้ง ตั้ง
ตัวบวก
อ่าตัวบวกแถวที่สามที่มีขีดใต้สองเส้นก็จะเป็น
ตัว
พี่
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์
นะครับคุณครูถามว่าเขาให้ตัวเลขมาสมบูรณ์ไหมแต่ละตัว แต่ละโจทย์เขาให้มาสมบูรณ์ไหม
ไม่
เขาให้มาไม่สมบูรณ์นะครับอ่ะมาดูหลักหน่วยหลักหน่วยเขาไม่ได้ให้อะไรมา
หกสอง
ที่หลักหน่วยเขาไม่ได้ให้อะไรมา
ไม่ได้ให้ตัวเลข ตัวเลข
ตัวเลขที่แถวไหน
แถวหนึ่ง
แถวหนึ่งคืออะไร
หก
ตัวตั้ง
อ่าเขาไม่ได้ให้ตัวเลขที่
นี่มา
ตัวตั้งมาอ่ามาดูวิเคราะห์ถ้าเป็นบวกอะไรบวกกับอะไรบวกกับเก้าแล้วได้เก้า
คือ ตัวตั้ง ศูนย์
อะไรเอ่ยบวกกับเก้าแล้วได้เก้า
ศูนย์
อ่า
ศูนย์
ศูนย์
เป็นศูนย์
ศูนย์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 
อ่าต่อมา
รู้เรื่องคำตอบ
มาดูหลักสิบหลักสิบ
หก
ก็ไม่ได้ให้ตัวบวกมาเนาะ
หนึ่งบวกหก หก
อะไรอ่าเอ่ยบวกกับหนึ่งแล้วได้เจ็ด
บวกศูนย์ครับ
ฮะ
หก
บวกศูนย์
เอ้า
เลขหก
หนึ่งบวกศูนย์แล้วจะได้เจ็ดเหรอ
หก
หนึ่งบวก
บวก
อ่าหนึ่งบวกหก
หนึ่งบวกหก
ศูนย์ไม่เราจะทำ
ต่อมาสองบวกสี่ได้
หก
หกสี่บวกกับอะไรได้ห้า
บวก
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
บวกหนึ่งอะไรบวกอะไรเอ่ยบวกกับศูนย์แล้วได้ห้า
ห้า
ห้า
อ่า
ห้า
ห้าต่อไปหกบวกสามได้
เก้า
เก้า เก้าเก้า
อ่าเก้าแบบนี้เป็นต้น
ใครว่าแปด
เก้า
นะครับ
เรียกว่าเก่าเนอะ
แปด
อ่าเดี๋ยวครูหาโจทย์อีกข้อหนึ่ง
แปด
ลบสอง
เอาข้อนี้
สอง
อ่ะดูโอเคอ่ะดูโจทย์ข้อที่สี่อ่ะดูโจทย์ข้อที่สี่ครับอ่ะทีนี้จะเริ่มยากขึ้นละมาวิเคราะห์อ่ะทีนี้มาวิเคราะห์ครับเขาบอกว่าอ่ะ
ดีมาก
อันนี้อันนี้ตัวอะไร
โอ้ยจุ
อันนี้ตัวตั้ง
ตัวตั้ง
แย่ทำ
อันนี้เครื่องหมายลบแสดงว่าแถวที่สองหืมเครื่องหมายลบ
ตัวบวก ไม่ตัวลบ
ลบ
ตัวลบ
ตัวลบ
ตัวลบตัวที่สาม
จะไป
ผลลัพธ์ด้วย
คือ
ผลลัพธ์
ผลลัพธ์
ครับ อ่ะ มาดูครับ ศูนย์ ลบกับอะไรแล้วผลลัพธ์เหลือหก
คูณลบ
มีไหม ตัวตั้ง ตัวตั้งเป็นศูนย์แสดงว่าตัวลบมันจะต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหม ใช่ไหม แต่ว่าโจอาอะไรเขาบอกว่าตัวตั้งจะมีตัวเลขมากกว่าตัวลบไม่ได้ มันจะลบไม่ มันจะลบไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องคิดตัวนี้ศูนย์ให้กลายเป็นสิบ เพราะอะไร เราคิดว่าศูนย์ในหลักหน่วยยืมตัวเลขอะไรไม่รู้ในหลักสิบมาหนึ่งสิบก็จะ
ที่สองลบ
กลายเป็นสิบใช่ไหม
สาม
อ่า สิบลบอะไรแล้วเหลือหก
ไม่ไม่
สองมันลบ ได้สองมัน
สิบลบ สี่เหลือหกค่ะ
อ่า ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็น
เย้
สี่ อ่า มาคิดตาม คิดตามครูนะ ศูนย์ลบสี่ลบไม่ได้ ต้องยืมหลักสิบมาหนึ่งสิบ ศูนย์ก็เลยเป็นสิบ
หนึ่งอะไรวะ
ใช่ไหม ลบสี่ก็เลยเหลือหก
หนึ่งลบหนึ่ง
หนึ่งลบหนึ่ง
นะครับ อ่ะ ต่อไป
หนึ่งหนึ่งหนึ่งลบหนึ่ง
หนึ่งลบหนึ่งค่ะ
อะไร
หนึ่งลบหนึ่งค่ะ
มา มั่นใจไหมว่าหนึ่ง
เอ๊ะสอง
โอ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่
มัน
ไม่ มันต้องเป็นเลขสองแล้วโดนยืมไปหนึ่งก็ต้องเหลือ
มัน อา
เออมันต้องไปเลขสอง
หนึ่ง
ใช่ มันต้องเป็นสอง เพราะสองโดนยืมไปหนึ่งสิบก็เลยเหลือหนึ่งถูกไหม
หนึ่ง
ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นเลข
หนึ่งลบ
ห้า
อ่า ฉะนั้นตรงนี้จะต้องเป็นเลขสอง
น้ำน้ำ แปดลบสามเหลือห้าค่ะ
โอเค ลบสามเหลือห้า ต่อไปเจ็ดลบอะไรแล้วเหลือห้า
เจ็ดลบสอง
เจ็ดลบสองเหลือห้า
อ่า ลบสองเหลือห้า
ลบสอง
ห้าลบแปด ได้เท่าไหร่
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ ฉะนั้นจะต้องยืมตรงนี้มาหนึ่งสิบใช่ไหมลูก อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้อะ เรายืมมาก่อน จากห้ากลายเป็นสิบห้าถูกไหม
ห้า
ห้าลบแปดเหลือ
เออ
สิบ
เออลบเจ็ด
ห้าลบแปดเหลือเจ็ดค่ะสิบห้าลบแปดเหลือเจ็ด
อ่าเหลือเจ็ด อะไรเอ่ย ลบสามแล้วเหลือสอง
หกเลข มัน เป็นเลขหกโดนยืมไปหนึ่งเหลือห้าแล้วก็มาลบสามเหลือสองค่ะ
อ่า เก่งมาก ก็เลยกลายเป็นหกใช่ไหมลูก อ่า หกโดนยืมไปหนึ่งเหลือห้า ห้าลบสามเหลือสอง แบบนี้เป็นต้น เอาอีกสักข้อไหม
อ้าว
เอาค่ะ
อ่ะ เอาข้อหก
เอาครับ
ว่าไม่ถูกมาก
อ่ะ เอาข้อหกข้อสุดท้าย เดี๋ยวจะให้ อ่า อ่า มาดูข้อหกครับ มา
มันง่าย
อะไร อะไรเอ่ย ลบกับสี่แล้วเหลือห้า
เก้า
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 อ่า
เก้า ครับ
เก้าลบสี่เหลือห้า ต่อไปเจ็ด ลบแปดเหลือ ลบได้ไหม เจ็ดลบแปดได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้โดนยืมใช่ไหมลูกแปดโดนยืมไปหนึ่งเหลือเจ็ด
เจ็ด
เจ็ดก็เลยกลายเป็นเจ็ด สิบเจ็ดลบเหลือเก้า
เก้า
เห็นไหม เจ็ดสี่อ่ะ แปดลบอะไร
ค่ะ
อ่ะลบอะไรแล้วเหลือสอง
ลบ
ลบอะไร
เจ็ดลบห้า
ลบห้าครับ
อ่าลบห้า นะครับที่จริงมันเป็นแปดใช่ไหมแต่โดนยืมไปหนึ่งก็เลยเหลือเจ็ดฉะนั้นเราต้องเอาเจ็ด มาคิดเจ็ดลบอะไรแล้วเหลือสองก็เลยห้านั่นเอง สี่ลบเจ็ดลบได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ยืมหกมาหกเหลือ
ค่ะไปยืมเลขหกมา ห้า
หกเหลืออยู่ห้าครับ
สี่ก็เลยกลายเป็นสิบ สี่
สี่ค่ะเหลือ
สิบสี่ลบเจ็ด
สิบ
เหลือ
เจ็ดค่ะ
สี่
เจ็ด
อ่าเหลือเจ็ด
เจ็ด
นะครับ ห้า ลบอะไรแล้วเหลือสอง
สาม
ห้าลบ
สามลบสาม
สามเหลือสองค่ะ
อ่าลบสามเหลือสองห้าลบหนึ่งเหลือ
สี่ สี่ลบหนึ่งเหลือสี่
เหลือสี่สอง
สี่
สองลบเก้าได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ยืมกับอันนี้อะไรก็ไม่รู้ยืมมาก่อนหนึ่งก็เลยกลายเป็นสิบสองถูกไหมครับ อ่าสิบสองลบเก้าเหลือสาม นะครับอ่าตัวนี้โดนยืมไปหนึ่งแล้วอะไรลบ
ก็
สามแล้วเหลือสี่
ยืม
อะไรลบสามแล้วเหลือสี่
แปด เลขแปดคุณขาเลขแปด
แปด แปดครับ แปดเดิน
แปดใช่ไหม
แปด
ยืมไปเหลือ
อ่าแปดโดนยืมไปหนึ่งแล้วเหลือ
ตัวยืมไปเหลือเจ็ด
เจ็ดเจ็ดลบสามก็เลยเหลือ
เจ็ด
เจ็ดครับ
สี่
สี่
โอเคอ่ะ
สี่
การบ้านไม่ใช่การบ้านทำเดี๋ยวนี้แหละมีกี่ข้อเหลือกี่ข้อลูก
เหลือสามข้อ
สามข้อครับ
อ่าเหลือสามข้อให้เวลา สิบนาที
ผม ผมเหลือสองข้อ
หนูก็เหลือสองข้อ
แล้วก็เนี่ย
อ่ะทำเลยครับลงมือทำ